นี่คือโทษทัณฑ์ที่เจ้าต้องได้รับ ข้าขอสาปเจ้าไปอีกร้อยชาติพันชาติ
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอทุกชาติไป ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
แกฆ่าตัวตายต่อหน้าลูกและเมียซะติสา ไอ้สารเลว <laughs> หรือแกจะให้เมียรักของแกเป็นคนเลือกให้ก็ได้ ว่าใครจะเป็นคนตาย ระหว่างแก หรือว่าลูก
พี่ชาย
ข้าบอกแล้ว ว่าข้าจะยืดเวลาแห่งความสุขและความหวัง ให้พวกแกได้ตักตวง
นรสิงห์ ข้าขอร้อง ดาราน้อยไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านอยากได้สีพิษยา ไว้ชีวิตลูกข้าด้วย
น้องน้อย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
พี่ชายจะไม่ยอมให้น้องน้อยอ้อนวอนต่อศัตรู
พี่ชาย ดาราน้อยคือลูกของเรา พี่ชายปกป้องคนอื่นมาโดยตลอดเป็นแม่ทัพที่เหนื่อยยากเพื่อทุกคน จะไม่มีใครว่าพี่ชายได้เลยถ้าพี่ชายจะช่วยลูก แต่วันนี้ ถ้าดาราน้อยจากไปโดยที่พี่ชายยังคิดถึงแต่หน้าที่ พี่ชายจะอยู่ได้ยังไงถ้าพี่ชายเป็นคนที่ทำลายสายเลือดของเราเอง
พี่ชายไม่เคยเห็นใครดีกว่าสายเลือดตัวเอง แต่แผนชั่วของมันคือต้องการเอาชีวิตดาราน้อยมาเป็นข้อต่อรอง
ถูก ข้าไม่เคยสนใจว่าใครจะตาย ชีวิตไหนก็ได้ที่ทำให้ข้าได้ครอบครองศรีพิษยา ข้าก็จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ มานั่งมา บอกติสาสิ บอกให้มันเลือก ให้มันพิสูจน์ว่ามันรักสิ่งใดมากกว่ากัน ระหว่างศรีพิษยาดินแดนที่มันอาศัย กับชีวิตของลูก บอกสิ
ศรีพิษยา ไม่ใช่แค่ดินแดนที่ข้าอาศัย แต่ข้าภูมิใจ ที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินที่ตั้งในคุณธรรม บรรพบุรุษทุกชั่วคน รักษาที่นี่ไว้เพื่อลูกหลาน กษัตริย์ศรีพิษยาไม่เคยคิดรุกรานแผ่นดินอื่น ไม่เคยคิดถึงแต่ความสุขของตัวเอง สิ่งเดียวที่กษัตริย์ศรีพิษยาต้องการคือความสุขของประชาชน เพราะฉะนั้น ศรีพิษยา จะต้องไม่มีคนใจชั่ว สาม เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานอย่างเจ้ามาปกครอง
ติสา งั้นเจ้าก็ตายไปพร้อมกับความภาคภูมิใจที่เจ้ายกย่อง จงตายซะติสา ตายต่อหน้าข้าเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ นางเด็กนั่นตายแน่
ไม่ ไม่นรสิงห์อย่าทิ้งขวดยาของดาราน้อย
ถึงเวลาตายของลูกเจ้าแล้วไปเจอกันอีกที ในนรก
เก้า เก้า เป็นอะไรหรือเปล่า
ตามมันไป
โอ๊ย ฉันเป็นอะไรเนี่ย
คุณนรสิงห์ ที่คุณสะกดจิตพวกเราอ่ะเพราะคุณต้องการที่จะช่วยผู้กองไผ่กับน้องรัดเกล้าใช่ไหมครับ
นี่ยายกล้าอยู่ที่ไหนคะ บอกมาสิคะคุณนรสิงห์วิกกี้จะไปช่วยน้องค่ะ
ไม่ต้องไป รออยู่ที่นี่ จุดจบกำลังจะมาถึงแล้ว
โอ๊ย คุณนรสิงห์คะ ถ้าให้วิกกี้รอแบบนี้วิกกี้รอไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่ต้องไปไหน จงรออยู่ที่นี่
ก็วิกกี้บอกเลยค่ะว่ามันรอไม่ได้อะ
ต้องรอ หยุดดิ้นรน
หรือว่าคุณนรสิงห์เห็นผู้กองไผ่กับรัดเกล้า
เร็วผู้กอง นี่ผู้กองเอาน้องสาวฉันไปไหนมาเนี่ยแล้วถือปืนมาทำไม
ทุกคนระวังตัวไว้ให้ดี
มันเกิดอะไรขึ้นครับผู้กอง
มันสองคนฆ่าพี่มุกศิริรัตน์แล้วก็แก้วกล้า วางแผนโยนความผิดให้พิพัฒน์ไปตายในคุก
คุณเพชรดาต้องการสมบัติทั้งหมดค่ะ
ฮะนี่ฉันโดนคู่รักนรกหลอกเหรอเนี่ย
ถ้าแกปากชั่วว่าเพชรอีกคำกระสุนฉันทะลุปากแกแน่
ก้าวสิผู้กอง ถ้าเกิดว่าปากฉันมันจะลากตำรวจชั่วๆคนรักของมันเข้าคุกได้ฉันก็ยอมสละปากตัวเองนะ
ส่งเขามาเลยค่ะพัดพวกแกถูกล้างสมองจนฆ่าตัวตายหมู่เพราะหวังว่าจะได้เกิดแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกพันปีข้างหน้า
ไอ้พัด แกยังกลับตัวกลับใจได้ โทษหนักจะได้เป็นเบา
ไม่มีโทษใดที่จะลบล้างโทษของคนที่คอยเอาชีวิตผู้อื่น
ฉันรู้แล้วว่าใครควรจะตายเป็นคนแรก
อย่ายิงคุณนรสิงห์นะคะ
ยิงมันเลยค่ะพัดจะได้หยุดพูดจาเพ้อเจ้อสักที
คำพูดของฉันทำให้เธอเจ็บปวดมากใช่ไหมเจ้านางอินยา
ฉันไม่ใช่เจ้านางไปนั่น
คำพูดคำสัญญาของฉัน ทำให้แกทั้งสองคนมีความหวัง มันกระตุ้นความริษยาความโลภในสันดาน จนแกทำลายแผ่นดินของตัวเอง
คุณปายนรสิงห์ แกมันเป็นปีศาจ
ฉันเป็นได้มากกว่าปีศาจ เพราะฉันคือต้นเหตุที่ก่อกรรมชั่วช้า คราบน้ำตา รอยเลือดที่เปื้อนชีวิตมานานนับพันปี กรรมเวรที่เข็นฆ่าชีวิตผู้อื่น เพื่อสนองประโยชน์ของตัวเอง ทุกอย่าง มันสิ้นสุดที่วันนี้ คนอย่างแกทั้งสองคน ไอ้คนทรยศ ขายชาติ ขายบ้านเมือง คนอย่างพวกแกไม่ควรเกิดมาให้หนักแผ่นดิน
แก
ถ้าความรักและความเสียสละของพี่ชาย ไม่ได้มีไว้ให้น้องน้อยกับลูกน้องน้อยก็ไม่ขอมีลมหายใจ
ต่อให้ฉันต้องสูญเสีย